สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไล เอฟ ซี หลานหน่อยธิดาลาว เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ทางสปปลาวด้วยนะ สวัสดีอ่ะทุกคนจ้า วันนี้เราจะมีข่าวอ่ามาเล่าสู่กันฟังก่อนสิเฮ็ดงานเนาะอ่าเห็นไปไอ้ตามดูคลิปของพ่อครูเห็นเพิ่นออกมาประกาศมาเว้าเมื่อคืนมาชี้แจงเนาะเกี่ยวกับมันจะมีอ่าคนบางคนหรืออ่าเข้าไปคอมเมนต์ในไอ้กรณีที่เพิ่นอัดเพลงหรือว่าเป็นหยังอ่าคือบ่ปล่อยผ่านคือเฮ็ดคักเฮ็ดไอ้แบบประมาณนี้เว้าประมาณนี้นะ มีบ่กี่คนดอก แต่เราก็เลยออกมาเว้ามาพูดถึงว่าทำไมอะไรยังไงคือต้องขนาดนั้นต้องเฮ็ดจั่งซั้นต้องเป็นจั่งซี้เพิ่นก็มาเว้าแต่ก็อ่ามันมันมันมีหลายอันหลายแนวเนาะเพิ่นก็ออกมาชี้แจงมาเว้าแต่ว่าถ้าเพิ่นก็มันหลายคนหลายอย่างหลายความคิด เพิ่นบ่ได้ลงทุนเนาะเพิ่นก็บ่รู้ดอกว่าการที่เป็นเราลงทุนเราต้องอยากได้สินค้าอยากได้อ่าผลิตภัณฑ์ของเราที่ออกมาอ่ามันก็ต้องดีที่สุดเนาะ เอ้าไปฟังจากปากพ่อครูบางช่วงบางตอนที่เพิ่นพูดถึงกันจ้า
ผู้บ่าวผู้หรือพ่อผู้คนนี้ครับได้ยกเอาเรื่องราวของน้องธิดาลาว มาเล่าสู่พี่สู่น้องกันฟังครับหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจใส่เสียงนะครับสามมือครับมือละสองเพลงเนาะนะครับเสาเพลงแรงเพลงนะครับก็ที่ตกอยู่มือละสองเพลงก็ก็ถือว่าบ่หนักครับถือว่าธรรมดาสำหรับนักร้องเนาะนะครับเพราะว่าถ้าบนไปร้องอยู่บนเวทีนี่ก็จะน่าประมาณสักโอ้สองชั่วโมงครับโชว์สองชั่วโมงคุณต้องทำได้นะครับก็พูดถึงเรื่องนะครับเพลงของน้องธิดาลาวครับพอพอมาเช็คฟังครับมาไล่เช็คฟังแล้วเรียบร้อยครับหลังจากที่ใส่เสียงอย่างทรหดกันมาเรียบร้อยนะครับใส่เสียงมาแล้ววันนี้อาจารย์โนส่งเพลงกลับมานะครับให้พ่อผู้ตรวจทานอีกรอบก่อนที่จะลงลายดนตรีสดพอพ่อผู้มาเช็คฟังครับสามผลงานเพลงคือได้ร้องใหม่หมดเลยไม่ได้แก้ไม่ไม่ได้ร้องต้องอ่าบ่บ่สามารถที่จะเอาได้ครับต้องลองแก้ใหม่ทั้งหมดทั้งสามเพลงนะครับนะครับก็พอมาเช็คฟังแล้วเออมันยังบ่แมนยังบ่ตรงนะครับก็เลยตรงต้องเอาไหมให้สมกับว่าเราเป็นผู้สืบทอดคือให้สมกับพ่อดาวบันดอนเนี่ยเพิ่นยกมาสเตอร์นี่ให้กับน้องธิดาลาวเป็นคนร้องนะครับนี่นั่นคือต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดเท่าที่สิดีได้นะครับถามว่าน้องเท่านี้เนี่ยเด็กเท่านี้เนี่ยนะครับเด็กเท่านี้เนี่ยก็ต้องมีบ้างมีรอยแผลรอยแปะรอยแม่งครับมีเป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่น้องจะทำได้นะครับก็มีหลายคนครับที่เขามาคอมเมนต์ว่าผู้ที่ไล่ไปบ่รอดดอกเพราะเอาแต่ใจก็อยากถามกลับไปเช่นกันนะครับว่าเอาแต่ใจเนี่ยคือเอาแต่ใจเรื่องอะไรนะครับคำว่าเอาแต่ใจในที่นี้หมายถึงว่าถ้าไม่ได้ดังใจตัวเองคือไม่เอาใช่ไหมนะครับ ก็คือก็คืออย่างนั้นแหละครับขันบ่ได้คือใจก็คือบ่เอาครับ เพราะเราคือคนลงทุน เราคือคนจ่ายเงินนะครับ เมื่อเสียเงินไปแล้วสิ่งที่ได้กลับมาต้องคุ้มค่า ต้องให้ได้ดังที่ใจเราต้องการนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งครับ น้องเขาทำได้ดีกว่าที่เราคิดอีกนะครับ เราก็ต้องให้เขาทำออกมาทำให้ดีกว่าเดิมอีกได้ไหมได้ครับ น้องก็ทำได้ เราก็ต้องเอาตรงนั้นของเขาออกมานะครับเขาก็ต้องเอาตรงนั้นของเขาออกมาบ่แม่นว่าที่ไปหยุดความสามารถของเด็กน้อยไว้นะครับไอ้ที่คอมเมนต์มาแบบนี้เราก็รับฟัง แต่บางบางเคสบางบางคอมเมนต์เราก็ต้องออกมาอธิบายนะครับ ออกมาอธิบายว่า เออ ถามว่าเจ้าผิดว่าที่เจ้าคอมเมนต์ไปนั้น มันไม่ผิดครับ มันไม่ผิด แต่มันมันเหมือนกับว่าคนไม่มีความคิดนะครับก็บ่อยากพูดว่าเป็นคนโง่เพียงแค่ว่าอยากอาจจะเป็นว่าก็ให้บอกแบบว่า เอาที่มันซอฟต์ลงก็คือ ลืมคิดนะครับ ลืมคิดไปเนาะคันที่ว่าโง่คือสินักผล <laughs> เนาะเอาว่าลืมคิดไปขอนี่ไปแล้วกันนะครับ แต่ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกครับ มันไม่ผิดใครก็สามารถที่จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ แต่นั่นต้องไม่ใช่ที่นี่ ถ้าจะมาคอมเมนต์ที่นี่คุณต้องตั้งสติดีๆ แล้วค่อยมาคอมเมนต์นะครับ พอผมถามคุณไปว่า พอผมถามคุณต้องตอบให้ได้ด้วยนะครับ ว่าเอ่อเป็นยังก็คอมเมนต์แบบนั้นจังสิเนาะนะครับ ผมชอบประโยคนึงของเจบ่าวลาวชอบมากเลยนะครับ เจบ่าวลาวช่องเจบ่าวลาวนะครับ ชอบมากประโยคนึงก็คือถ้าไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน ไปฮอดคลิปที่มักแล้วจงคอยหยุดฟังจงคอยหยุดเบิ่งชอบมากเลย เมื่อเรามีโอกาสได้ทำแล้วเนี่ยทำไมล่ะเราจะปล่อยผ่านอะไรที่มันง่ายอ่ะคุณเป็นคนมักง่ายเหรอถึงจะต้องปล่อยผ่านเนาะนะครับมิฉะนั้นครับสิ่งที่ไม่ควรปล่อยผ่านเราก็ไม่ปล่อยผ่าน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเออทำไมไม่ให้น้องเป็นตัวของตัวเองทำไมต้องไปเป็นคนนั้นต้องไปเป็นคนนี้ทำไมต้องไปร้องให้เหมือนเขาฟังนะครับทำไมต้องร้องให้เหมือนเขาใช่ไหมครับบ่ได้เกี่ยวกับเสียงครับ แต่ลูกเล่นต้องเหมือนเขาครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำเพราะถ้าคุณเล่นไม่เหมือนเขาเจ้าสิเป็นตลกไปเลยครับ คุณจะเป็นตัวตลกทันทีเลยในการไปร้องเพลงที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มีบรมครูประเทศไปดีบักคักอยู่แล้วเนี่ย ถ้าคุณทำไม่ได้นะครับ คุณทำไม่ได้ คุณทำไม่เป็นลูกคอลูกเอื้อนอะไร คุณทำไม่เป็นเหมือนเขา คุณจะกลายเป็นตัวตลกทันทีในการร้องนะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะครับ ลูกเล่นของเขาเนี่ยคุณเอามาเลย คุณทำเป็นคุณทำเลยทำให้เต็มที่ไปเลยครับ ลูกเล่นลูกเอื้อนนะครับเจ้าสิสั้นเพิ่นมีร้อยแปดสิบล่องเสียง มีร้อยแปดสิบสั้นหรือเป็นหมื่นสั้นเจ้าก็ต้องเฮ็ดให้ได้คือเพิ่นต้องทำให้ได้ แล้วมันจะออกมาเป็นตัวของเราเนี่ยฟังไว้นะครับ มันจะกลับมาเป็นตัวเรา เพราะคนในโลกนี้เสียงจะไม่เหมือนกัน ต่อให้คล้ายคลึงกันก็จะไม่เหมือนกันเด็ดขาด
ก็จะประมาณนั้นแหละพี่น้องคือเพิ่นก็บอกได้ว่าถ้าบ่มักก็คือเลื่อนผ่านจังซี่นะเฮาจนกว่าเฮาสิเจอคลิปที่เฮาชอบ เพราะว่าเพิ่นก็ลงทุนบ่แม่นบาทสองบาทแต่ละเพลง เพราะฉะนั้นที่เฮ็ดออกมาก็ต้องได้ดีที่สุด ประมาณนี้อ่ะบางทีคนไม่เคยทำเขาก็ไม่รู้หรอกเรายังไม่รู้เลยเนาะว่าเออตั้งยังไง แต่การที่ทำคือทุกคนน่ะอย่างเฮาเป็นเจ้าของแบรนด์เอาคือจั่งเฮาสิเฮ็ดสินค้าไปชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งเฮาสิเฮ็ดไปอยู่บ่บ่ดีเฮาสิกล้าปล่อยอยู่บ่กล้าปล่อยเขาสู่ตลาดอยู่บ่ถ้าเกิดบ่ดีเขาก็ต้องตอบมาหาคนเสียก็คือเฮาบ่แม่นคนที่เขามา อันนี้ประมาณนี้ก็คือแบบว่า เราไม่รู้หรอกว่าเออไออย่างเราไม่เคยลงทุนประเภทนี้ทำแบบนี้สิไปเว้าไปนี่ยังคือยังนิดๆหน่อยๆก็บ่ได้มันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเขาอยู่มานานประสบการณ์เขามีไม่ใช่ว่าอ่าไม่มีประสบการณ์เขาอยู่วงการมาจะว่าจักปีไอ้บางคนที่ไปคอมเมนต์ก็บ่คิดบ่หน้าบ่หลังได้ว่าเออจังใดจังใดทุกคนออกมาคัดทุกอันเลยแหละ ไปเบิ่งสังเกตเบิ่งโลดพวกเจ้าผู้ใดสิเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังอะคือสิเคยเห็นแม้แต่ครูสลาเพิ่นก็เคยก็เคยว่าก็เคยเว้าคือกันผู้ดังๆน่ะเนาะ ก่อนจะปล่อยเพลงออกมาแต่ละเพลงคำเคิมมันต้องได้มันต้องเป๊ะมันต้องดีที่สุดที่จะปล่อยออกมาสู่สายตาให้พี่น้องได้ฟังแม่นบ่ล่ะมันบ่ดีเราก็ต้องไม่ปล่อยผ่านเพราะว่าเพลงนึงเพลงนึงก็ตามที่เพิ่นบอกมันบ่แม่นเพลงละบาทสองบาทเนาะ อ่ะจบเรื่องนี้ไปแล้วก็ได้ฟังจากเพิ่นไปแล้วเนาะไผบ่มักก็คือผ่านเลื่อนผ่านคือเพิ่นว่าแหละจนจบเลยคลิปเจ้าของเจ้าของมักจังไปคอมเมนต์จังไปหยังคืออยากให้คอมเมนต์ในสิ่งที่ดีให้กำลังใจกันมากกว่าเนาะอ่าในวันนี้เราก็ไปเจออ่าเสร็จจากงานว่าเพิ่นกับพระอีหลา อ่าบ้านศรีวิไลเพิ่นก็พากันไปแล่นพาอีหลาไปแล่นไปแล่นออกกำลังกายเพื่อที่จะขยายปอดเนาะอ่าพาอีหลาไปวิ่งออกกำลังกายที่ลูกสนามก็ดีมากเลยเนาะไปสนามแล้วก็ไปเจอแล่นไปก็ไปเจออ้ายเพิ่นพร้อมอ้ายมะกวาดเพิ่นเป็นนักกีฬาได้เห็นแม่เพิ่นเพิ่นพูดว่าเป็นนักวิ่ง เป็นนักวิ่งเดี๋ยวจะได้ไปลงไปแข่งให้ธิดาไปลองออกกำลังกายเอาตองมาแล้ว เสียงตองมาแล้วเดี๋ยวเขาจะได้เข้างานแล้วอ่าเพิ่นก็ไปเจอเพิ่นอยากให้ลูกให้ธิดามีปอด ส่วนคลิปเต็มๆของอ่าเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับเพลงที่เฮ็ดเพลงจังใดก็เดี๋ยวไปดูในช่องพ่อภูนะ เอฟ ซี ก็สามารถเข้าไปเบิ่งเอ่อเรื่องเล่าวเต็มๆที่เพิ่นชี้แจงได้ในช่องภูศรีวิไลอ่าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้าเข้างานแล้ว